คุณก็ไปดูกลุ่มอื่นสิครับ จริงครับ อ่ะเชิญเริ่มครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอระบบการนับสินค้าในคลังโดย IR Sensor นะคะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพิ่มความแม่นยำในการนับสินค้า ใช้ IR Sensor เพื่อตรวจจับสินค้าอัตโนมัติ ลดข้อผิดพลาดที่เกิดจากการนับด้วยมือ 2. ลดเวลาในการนับสินค้า ระบบ IR Sensor ช่วยให้การนับจำนวนสินค้าเป็นไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง 3. ปรับปรุงกระบวนการจัดการคลังสินค้า ใช้ข้อมูลที่รวบรวมจาก IR Sensor เพื่ออัปเดตฐานข้อมูลแบบเรียลไทม์ สามารถตรวจสอบจำนวนสินค้าได้ตลอดเวลา 4. ลดต้นทุนในการดำเนินการ ลดการพึ่งพาแรงงานคน และเวลาในการนับสินค้า ป้องกันความสูญเสียจากการนับผิดพลาดหรือสินค้าหาย
System Capability นะคะ 1. Monitoring ก็คือตรวจสอบจำนวนสินค้าในคลังแบบ Real Time ด้วย IR Sensor แล้วก็ระบุความเคลื่อนไหวของสินค้า เช่น การเพิ่มลดของสินค้าค่ะ แล้วก็รองรับการแสดงผลสถานะผ่านแดชบอร์ด แล้วก็เก็บประวัติการตรวจสอบเพื่อวิเคราะห์ในอนาคตค่ะ ต่อไปนะคะ 2. Notification นะคะ ส่งการแจ้งเตือนเมื่อจำนวนสินค้าต่ำกว่าระดับที่กำหนด แล้วก็แจ้งเตือนความผิดปกติ เช่น การเคลื่อนย้ายสินค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็รองรับการส่งการแจ้งเตือนผ่านอีเมล SMS หรือว่าแอปพลิเคชันมือถือ แล้วก็กำหนดการเงื่อนไขการแจ้งเตือนได้ตามความต้องการค่ะ
ค่ะต่อไปเป็น Control นะคะ จะเป็นการควบคุมกระบวนการการทำงาน เช่นการเปิดปิดของระบบตรวจสอบเซ็นเซอร์ค่ะ ตั้งค่าและเปรียบปรับแต่งการทำงานของระบบผ่าน interface ของผู้ใช้ค่ะ รับรองการควบคุมระยะไกลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ รวมถึงกับระบบอัตโนมัติของหุ่นยนต์การจัดการของสินค้าค่ะ 4นะคะ Data Storage เป็นการจัดเก็บข้อมูลการตรวจสอบสินค้าในคลัง เช่นจำนวนเวลาและการเคลื่อนย้ายค่ะ รับรองการจัดเก็บในระบบของคลังสินค้าในคลาวด์หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ภายในองค์กรค่ะ สามารถส่งออกข้อมูลในรูปแบบของ Excel หรือว่า CSV หรือเชื่อมต่อกับระบบ ERP ป้องกันข้อมูลสูญหายด้วยการสำรองข้อมูลอัตโนมัติค่ะ
นี่ก็จะเป็นแผนผังการทำงานแบบโดยรวมค่ะ ในส่วนแรกจะเป็น monitoring ค่ะ คือก็จะเป็นเซนเซอร์เชื่อมกับตัวฟังก์ชันที่เหมือนตั้งค่าไปให้ เชื่อมกับตรงหน้าปัดค่ะ
แสดงผล
ใช่แต่แสดงผลในหน้าปัด
ในหน้าแดชบอร์ด
คือแล้วก็เป็นปุ่มที่ถ้าเรากด หน้าปัดก็จะเพิ่มขึ้น โอ้ยหนาวหนาว ส่วนการแจ้งเตือนจะเป็นการแจ้งเตือนผ่าน Telegram ค่ะ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนทั้งสินค้าเข้าแล้วก็สินค้าออก โดยสินค้าเข้าเนี่ยจะเป็นการแจ้งเตือนตอนที่เซ็นเซอร์เข้าค่ะ ส่วนสินค้าออกเนี่ยจะเป็นการแจ้งเตือนตอนที่เรากดปุ่มแล้วเซ็นเซอร์ <coughs> แล้วการแจ้งเตือนก็จะไปเด้งในมือถือค่ะ
ต่อไปนะคะเป็น control flow ค่ะ อันนี้เราก็จะใส่เป็น node button นะคะ ให้เรากด control ก็คือเราจะใส่คำสั่งใน node function นะคะ ก็จะมีหลายฟังก์ชันค่ะ เมื่อเราคลิกไปนะคะ ก็จะมีทั้งไป control เรื่อง notification แล้วก็การแสดงผลในหน้า dashboard ค่ะ อันนี้จะเป็น flow data storage นะคะ อันนี้จะใช้ node จาก Firebase ค่ะ ข้อมูลก็จะอยู่ใน Firebase ด้วย แล้วก็ เมื่อเซ็นเซอร์ผ่านหรือว่าเราคลิกอะไรไป มันก็จะแสดงข้อมูลสินค้าเข้าข้อมูลสินค้าออก แล้วก็มี total ยอดรวมทั้งหมดในหน้าแดชบอร์ดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความที่ขึ้นแจ้งเตือนใน Telegram ในมือถือที่เรา เอามือผ่านเซ็นเซอร์ก็จะแจ้งเตือน เมื่อคลิกเอาสินค้าออกก็จะแจ้งเตือนอีกทีนึงว่ามีสินค้าออก อันนี้เป็นคลิปวิดีโอตัวอย่างการทำค่ะ
อธิบายเลยครับ สามารถพากย์ได้ครับ
อันนี้นะคะก็คือเราเอามือผ่านที่ระบบเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะ จำนวนตรงหน้าปัดก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวคือข้อมูลที่สินค้าเข้าก็จะมีบอกว่ามี new item แล้วก็มีวันที่แล้วก็มีเวลาที่สินค้าผ่าน อันนี้ก็จะเป็น total เมื่อเราคลิกก็จะเป็นยอด real time ว่าตอนนี้สินค้าเราเหลือเท่าไหร่ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วนะอ๋อ ครับโอเคครับ ก็ทำได้ดีนะครับ คุณเก็บ Database 2 อัน2 collection หรือเปล่า เมื่อกี้ผมสังเกตว่ามันมีการเข้ากับออกมันคนละที่กัน แต่ได้คือถ้าใช่จะให้คะแนนเพิ่ม
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่จะไม่ได้คะแนนเพิ่ม
มี add data แล้วก็มี add out อีกอันหนึ่ง
ก็คือมันมี collection 2 อันใช่ไหมโอเคดีมาก
ใช่
เพราะว่าผมเห็นหลายที่ทำอยู่ ก็เลยคิดว่าก็จะให้คะแนนพิเศษที่ภาษาคิดออก โอเค ก็มันอันนี้พยายามโฆษณาตัวเองนะ ผมกำลังให้คะแนนกันอยู่นะ
อ๋อ
เดี๋ยวคุณต้องขายของคุณหน่อย โอเคป่ะครับ
พูดอะไร
โอเค
พูดอะไร
ปุ่ม total นี่ ถ้าผมไม่กดปุ่ม total นี่ผมจะไม่รู้เหรอว่าในระบบผมมี total เท่าไหร่อ่ะ
ไม่จำเป็นต้องกดก็ได้ค่ะคือหนูตั้งค่าไว้ว่าถ้าเข้าก็จะ total ก็จะเด้งขึ้นเหมือนกัน
เด้งขึ้นเหมือนกัน
เนี่ยคุณลองไปดูวิดีโอดิคือ
แล้วออก
คุณผมเห็นเลขเท่าไหร่60กว่า total อ่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าเลข total กับเลขนี้ต่างกันยังไง
อันนั้นยังไม่ได้โชว์
เนี่ยถ้าผมกด total ตรงเนี้ยผมจะเห็นเลข86ไหมหรือว่าผมจะเป็นเลขอื่น
เห็นเป็นเลข real time บนหน้าจอปัดอย่างนี้เลยค่ะ
จะเป็นเลขแปด
โอเคแล้วปุ่ม total มีทำไมนะในเมื่อผมก็เห็นอยู่แล้วอะคุณผมจะกดไปทำไมวะผมสงสัยนิดนึงอะ
บอกอีกทีนึงเผื่อ
หมายถึงว่าจกกดเนี่ยมันแจ้งเตือนไปใน
<laughs> มีอะไร
Telegram ไหม
นี่วะ
ตั้งเหรอ
คือ หรือว่าไอเนี่ยมันมาจากไอนี่คือปรากฏเฉยๆหรือว่าคุณไปเก็บใน database ด้วยหรือว่าคือผมอยากรู้ว่ากดปุ่ม total เนี่ย
นะคะ
ทำอะไรบ้างนอกจากโชว์ตรงเนี้ยมันทำอะไรอีกอะไรเงี้ย
ถ้าตรงปุ่มนั้นจะขึ้นแค่ตรงนั้นค่ะแต่ถ้าแจ้งเตือนจะมีแจ้งเตือนเรื่อง
อืมอืม
ถ้ากดปุ่มก็จะมาเด้งในนี้ด้วย
คือเข้าใจว่ากดปุ่มอะคุณมีปุ่มเข้ากับคุณมีปุ่มออกใช่ไหมล่ะไอออกเนี่ยเข้าใจแล้วก็ตอนนั้นเราก็คุยกันเนาะไอเนี่ยอุ้ยไม่ละ คือไอปุ่มออกเนี่ย get แล้วก็เห็นด้วยเนาะว่ากดปุ่มนี้มันแจ้งเตือนใช่ไหมอันเนี้ยมัน เออแล้วปุ่มสินเออโอเคแต่ว่าอันเนี้ยผมงงว่ามีไปทำไมในเมื่อข้างบนมันเหมือนจะดีกว่าด้วยซ้ำเนาะ เอาไม่แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดผมจะ offer เนาะหมายถึงว่าในอนาคตถ้าเกิดคุณลองดีไซน์แบบเนี้ยผมว่าอันเนี้ยมันเหมือนปุ่มที่บอกว่าอีเมลไปหา พนักงานหรืออีเมลไปหาหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยปุ่มแบบอารมณ์แบบ daily summary อะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนั้นนะ make sense แบบกดปุ่มเพื่อที่จะส่งรายงานสรุปเข้าอีเมล ประมาณนั้นคือแบบว่าคุณ imagine ว่าส่งเข้าไปใน Telegram อะไรเงี้ยอันเนี้ย make sense หรือว่าแบบคุณอาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็น Telegram แล้วก็บอกว่าเหมือนแบบอีเมลแจ้งเตือนสรุปรายวันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ noti รายวัน จะได้ไม่ต้องไปสแปมในไอ้ตรงที่เป็นเข้าเข้าออกออกอันนั้นเหมือนให้สำหรับหน้างานดูเนาะแต่แบบหัวหน้าเขาอาจจะอยากดูวันละครั้ง อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าผมว่าอันเนี้ย make sense แต่ถ้าขึ้นเฉยๆตรงนี้พร้อมกับข้างบนก็ดูประหลาดนิดนึงเนาะ ผมเห็นปุ่มที่มันเป็นปุ่มเอาเข้าด้วยนี่ปุ่มนี้กดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เกลียดจริงเกลียดมากโอเค ปุ่มเนี้ยเอาปุ่มนี้ทำอะไรเอ่ยจำนวนสินค้าอันนี้เป็นปุ่มเนาะปุ่มสีเขียว
ใช่ค่ะ
ปุ่มนี้กดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
กดแล้วก็จะเพิ่มเหมือนกันค่ะ
เพิ่มเหมือนกันเป็นการเพิ่ม manual
เป็นการเหมือนแบบว่าการ ตองเซ็นเซอร์มันผิดพลาดใช่ไหมคะแล้วแบบมันมีของเข้าไปแล้วก็สามารถมากดแก้ตรงนี้ได้
อืม โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ก็ดีอันนี้เราคุณทำผมบอกให้คุณทำเหรอหรือว่าคุณทำเอง
ทำ
ผมจำไม่ได้
อาจารย์ไม่ได้แบบ
อาจารย์บอกให้
เออไม่ได้บอกนะเหมือนคุณทำเพิ่มผมบอกให้คุณทำปุ่มออกนะ
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่คุณทำปุ่มเข้าเอออันนี้ดีนะเพราะว่าบางทีมันภาษาเขาเรียกว่าการตรวจสอบสินค้าคงภาษาเรียก reconciliation แต่ถ้าจะเท่กว่าต้องใส่เลขได้เลยเว้ย แบบว่าตอนนี้เหลืออยู่ 50 ใส่เลขปุ๊บแล้วมันเปลี่ยนเป็น 50 เลย อันนี้หมายถึงว่าระบบจริงๆอ่ะที่เขาคุมคลังอ่ะมันจะมี process ที่เรียกว่า stock reconciliation แปลว่าถ้าตอนนี้คุณรู้ว่ามันเหลือ 50อ่ะคุณใส่เลข 50 ไปเลยจบ ไม่ต้องมาเข้าๆออกๆไงบางทีมันแบบถ้าต่างกันเยอะอ่ะคุณจะมานั่งแบบเข้าๆออกๆทำไมให้มันเสียเวลาก็บอกไปเลยว่าตรงเนี้ยมี 50 อะไรอย่างเงี้ยครับโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้ก็ถือว่าโอเคมากโอเคครับเดี๋ยวก่อนขอ ช่วยบอกผมหน่อยว่าแต่ละกลุ่มแต่ละคนทำงานกันยังไงครับ อันนี้ไม่ได้หักคะแนนนะครับ ผมแค่อยากรู้เฉยๆครับ
ทำ
แบ่งงานกันยังไง แต่ละคนทำอะไรหรือว่าวิธีการทำงานเป็นยังไงครับ งานกลุ่มนี้
สองคนนี้จะช่วยกันแบบว่าทำแบบโฟลทั้งระบบแบบช่วยกันค่ะของหนูก็จะทำเข้าไปทำเทเลแกรมนิดนึงค่ะ
อืม
มีโฟเทเลแกรมเพื่อนช่วยทำ
ใช่ แล้วก็หนูกับเพื่อนก็
อืม
ทำสไลด์
สไลด์
สไลด์โอเคก็ถือว่าแบ่งงานได้ ปกติเหมาะสมนะครับโอเคแต่ว่าคนทำสไลด์อาจจะต้องไปดูเนื้อหาเลยนะ เพราะว่าผมออกสอบนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแต่สไลด์คุณอาจจะทำ final ไม่ได้อีก10%โอเคเนาะโอเคครับโปรเจกต์นี้ยากปานกลางง่ายครับเอาแต่ละคนเรียงมาเลย
ยากค่ะ
ยาก ยาก
อยาก
ยาก
อยาก
ยาก ยากแต่คุณก็ทำได้นี่มันยากไงวะ
ไม่ถนัดเขียนเลย
ก็จะได้ออกมาก็ค่อนข้างยาก
อ๋อกว่าจะได้นะมันยากโอเคแต่ว่าแสดงว่ามันง่ายแล้วใช่ไหมตอนนี้
3วัน
ก็พอได้เฉย
ก็พอได้แล้วนะถ้าเกิดทำอีกอันหนึงมันก็จะเร็วขึ้นเนาะ
เร็วขึ้นค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไว้คืนเซนเซอร์ก็พอแล้วครับ
ๆขอบคุณค่ะ